เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 สิงหาคม 2567 มาอัปเดตโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ล่าสุด นายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณยืนยัน สามารถแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นเงินสดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลใหม่ เผยแหล่งเงินบริหารจัดการงบปี 67 วงเงิน 4.3 หมื่นล้าน พร้อมเปิดทางเลือกใช้งบกลาง โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ในช่วงที่ยังรอความคืบหน้าสำหรับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจากรัฐบาลใหม่ โดยล่าสุดผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนายเฉลิมพลเพ็ญสูตรก็ได้อัปเดตทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรัฐบาลชุดใหม่ โดยยืนยันถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะเปลี่ยนหลักเกณฑ์โดยการแจกเป็นเงินสดโดยยอมรับว่าสามารถแจกเป็นเงินสดได้ อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลใหม่ โดยนายเฉลิมพลกล่าวว่าส่วนแหล่งเงินที่มาจากการบริหารจัดการงบประมาณปี 67 นะคะ เพื่อนำมาใช้ในโครงการเงินดิจิทัล 4.3 หมื่นล้านบาท สามารถทำได้หลายวิธี เช่นการใช้งบกลาง สำรองจ่าย ฉุกเฉินหรือจำเป็น หรือจะมาจากการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณ งบกลางที่มีที่เหลืออีก 10 รายการ โดยรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับงบกลาง 11 รายการได้แก่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินและต้อนรับประมุขต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายชดใช้เงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ค่าใช้จ่ายตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ เงินชดเชยค่าจ้างสิ่งก่อสร้าง เงินช่วยเหลือข้าราชการ ลูกจ้างและพนักงานรัฐ เงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ เงินเลื่อนเงินเดือนและเงินปรับวุฒิข้าราชการ เงินสมทบของลูกจ้างประจำ เงินสำรอง เงินสมทบและเงินชดเชยของข้าราชการ ท้ายสุดเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น อัปเดตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณยืนยันนะคะว่าสามารถแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเป็นเงินสดได้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ แน่นอนว่าถ้าหากรัฐบาลชุดใหม่จะแจกเป็นเงินสดก็สามารถทำได้นะคะ